หนึ่ง สอง สาม เยี่ยมเลยครับ
พุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ขอบคุณหลวงพ่อครับวันนี้ทางโปรแกรมภาษาอังกฤษเรา มีนโยบายให้นักศึกษาเข้าวัดทำบุญด้วยครับ โครงการบวรครับบ้านวัดแล้วก็โรงเรียน มาพัฒนาโรงเรียนแล้วก็ พานักศึกษามาทำบุญที่วัดครับ กล่อมเกลาจิตใจให้รู้จักรักพระศาสนาและก็เป็นคนดีครับ มีความกตัญญูครับอาจารย์หลวงพ่อครับ ครับวันนี้ ทางนักศึกษาจะร่วมทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟกับหลวงพ่อด้วยครับ พวกเราเป็นตัวแทน ถวายเป็นหลวงพ่อ ทุกคนนะทุกคนเข้ามาใกล้ๆครับ มาใกล้ๆอันนี้เพิ่งถวายรอพ่อกันก่อน พูดแล้ว อาจารย์พูดก่อน พวกเรา ถวายค่าน้ำค่าไฟเป็นหลวงพ่อพร้อมกันครับ ถวาย ต่อไปหลวงพ่อก็ นิมนต์หลวงพ่อให้โอวาท ลูกหลานครับ มีห้านาทีครับตามความเหมาะสมครับ หลวงพ่อ หรือว่าพ่อมีพระที่อื่นด้วยครับ ไม่มี
อ้าวก็ขออนุโมทนาสาธุกับทางท่านบุคลาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาเนาะแล้วก็ขอเจริญพรคณะนักศึกษาหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตคณะวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ ของราชภัฏนครราชสีมาเอาขอเชิญเลยขอเชิญเลย ครับ ขอ ความขอบใจที่ทาง หลักสูตรได้ เดินทางมาทักทายหรือว่าเป็นความประสงค์ของกันเกี่ยวกับโรงเรียนที่บ้านบ้านหลวงพ่อตะเคียน เนาะที่โรงเรียนบ้านเจริญผลและต่อจากนั้นก็ได้มาต่อมายัง วัดเจริญพจน์ซึ่งก็ถือว่า เป็นวัดที่ จริงๆแล้วนั่งตามสบายก่อนฉันอาจจะพูดเกินห้านาทีเลย คนหนึ่งที่อาจจะพูดเกินห้านาที อาจจะเนี่ยก็ไม่ต้องไปไกลหลายก็พอเสียงแห้งแล้วเนาะ เอาแหละเนาะ คือจริงๆแล้ววันนี้น่าดีใจที่ทางราชภัฏ นครราชสีมาเนี่ย ได้มาทำโครงการที่นี่แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง เมื่อย้อนหลังไปประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมาเคยนำโครงการ โบสถ์ไม้วัดเจริญพจน์ไปนำเสนอที่ เนี่ยราชภัฏโคราชเนี่ยที่อาคารทับแก้ว อ่าไป present เองเลยนะซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เรียนอะไรอยู่ แต่ว่าโดยความเป็นพระที่เขาเชิญตัวไปก็ไปนำเสนอโครงการเกี่ยวกับโบสถ์ไม้วัดเจริญพจน์แล้วก็มีคณะนักศึกษาของราชภัฏหลายรุ่นโยมอาจารย์
ครับ
ที่มาขอข้อมูลแล้วก็มาอาร์ตทำเป็นเขาเรียกวินิทัศน์ในการศึกษาของราชภัฏ
ครับ
นครราชสีมา ที่มามาเจอบ้างไม่เจอบ้างแต่วันนี้ก็ก่อนที่จะได้โมทนาให้พรกับคุณโยมอาจารย์และก็คณะนักศึกษา ทางโยมบอกว่า ทางนักศึกษาจะมาเยี่ยมชมโบสถ์ไม้วัดเจริญพจน์เอาที่นี่ถามพวกนักศึกษาทุกคนเนอะ รู้ไม่รู้ไม่รู้แหละแต่ก็ต้องตอบว่า
เดี๋ยวแล้วก็เขียนว่าในนุ่มๆแล้วก็
ครับสวัสดีครับวันนี้นักศึกษาราชภัฏเอ่อมนุษย์อิงนะครับก็ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ครับเอ่อ
สวัสดีค่ะ
ได้มาวันนี้ได้มาทำอะไรกันลูกวันนี้
วันนี้มากวาดกวาดใบไม้ครับผมวันนี้กวาดใบไม้
มาทำบำเพ็ญประโยชน์นะครับที่วัดวัดวัดอะไรลูกจำ
มาทำความสะอาดวัดครับ วัดอะไร
<laughs> เอ่อวัดเจริญพจน์อยู่
วัดเจริญพจน์ครับทุกคน
อยู่บ้านเจริญผลนะครับตำบลอ่าตำบลมาบกราดอำเภอพระทองคำโคราชนั่นเองครับวันนี้เป็นที่สิบ สิบสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกแปดครับนักศึกษาราชภัฏก็มาทำกิจกรรมหลายส่วน
ใช
วันนี้อยู่วัดมาถวายสังฆทานมาศึกษาไม้โบราณบวชโบราณ
่ ใช่ครับผม
วันนี้ก็มาทำประโยชน์ล้างของลงห้องน้ำเก็บกวาดวัดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็แบ่งไปสอนหนังสือเขาวัด
ใช่ครับผมก็มีใช่ใช่
เอกโรงเรียน โรงเรียนบ้านเจริญผล
มีการบูรณาการระหว่างนักศึกษากับนักเรียนครับภายในโรงเรียนของ
อืม
โรงเรียนอะไรนะครับโรงเรียนเจริญบ้านเจริญผล
บ้านเจริญผล ตั้งแต่
มีการทำบอร์ดภาษาอังกฤษให้นักเรียนได้เป็นสื่อการเรียนการสอนในอนาคตครับผม
วันนี้ก็ขอบใจนักศึกษาซึ่ง อย่างน้อยๆก็นักศึกษาเราเนี่ยราชภัฏโคราชเนี่ยก็จะ เป็นเป็นผู้ให้เริ่มต้นเป็นผู้ให้แล้วก็
ใช่
ก็ให้ถ่ายทอดความรู้แล้วก็มามาขัดเกลาจิตใจมาที่วัด
ใช่เราถือคติคำคมว่า
เนาะ
เราต้องทำทุกอย่างเพื่อสังคม
อืม
เพราะว่าเราเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ
อันนี้มามาอะไรคนแต่สิบ
มาเจ็ดสิบคนครับเจ็ดสิบคนแต่ก็มีน้องๆบางคนที่ติดภารกิจครับผมเพราะว่าเป็น
เจ็ดสิบคน อ๋อ อืม
มีการทำร่ามด้วยครับผมร่ามภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ใช่ก็มีการล่ามภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ ซี วี ลีกโดยการแข่งขันกีฬาที่มีภายในจังหวัดนครราชสีมาครับผม
อืม อืมอันนี้เราอยู่กับน้องอะไร
อะไรครับผม
ชื่ออะไรคนนี้คนนี้ชื่อ
อันนี้ชื่อโอลาฟครับอยู่นักศึกษาปีสี่ครับผม
โอลาฟ
โอลาฟ
โอลาฟชื่อเออเหมือนชื่อรัสเซียเลย
ไม่รัสเซียครับไม่รัสเซียชื่ออังกฤษ
ชื่อเล่น นิก nickname nickname ชื่อโอลาฟนี่
ชื่อโอลาฟ
โอเคก็จะจบแล้วจะจบแล้วเนาะ
นักศึกษาปีสี่ จะจบแล้วครับผม
โอเคครับวันนี้มาทำประโยชน์โอเคขอบคุณ
วันนี้มาทำประโยชน์ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับเยี่ยมเลยครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยอดเยี่ยมเลย